สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา unboxing นะครับ คิดถึงการ unboxing มากๆนะครับ โอเค ก็แน่นอนครับ วันนี้มาพร้อมกับของใหม่เลย ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ GAN สิบหก Max นะครับผม อ่ะ ไม่รอช้านะครับ เปิดเลยแล้วกัน ก็ต้องบอกว่าดีไซน์กล่องเนี่ย ตั้งแต่ GAN สิบสี่ มาเนี่ย ไม่สิ ต้องตั้งแต่ สิบห้า นะครับ สิบสี่ ยังไม่เงาขนาดนี้ สิบห้า นี่คือกล่องสวยมาก อันนี้ก็คือไม่ต่างกันเลยนะครับ สวยมากเลย นี่เราก็ได้การ์ดมาเหมือนเดิม แล้วก็ตัวรูบิกนะครับ ซึ่ง อ่า โอเค ออกมาแล้ว ว้าว ทีนี้ มีอะไรบ้างนะครับในนี้ อ่า เรามีถุงในที่สุดนะครับ เราก็ได้หนีจากถุงสีน้ำเงินแล้วนะครับ เป็นถุงดำ แต่จริงๆถุงนี้ก็เคยแจกกับอะไรสักอย่างซึ่งผมก็จำไม่ได้ แล้วก็อันนี้คือ tool การปรับแต่งนะครับ อันใหม่เลย โอเค ถุงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ทีนี้เรามาดูของสำคัญกันดีกว่านะ โอ้โอเคนะครับ กล่องก็แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ น่าจะกล่องเดียวกับที่ใช้ใน GAN สิบห้า นะ โอเค อันนี้คือหน้าตารูบิกนะครับ จริงๆ ถ้าดูตอนนี้เนี่ย ดูภายนอกนะ คล้ายกันมากนะครับ ถ้าไม่มองไปถึงข้างในนะ เพราะถ้ามองถึงข้างในเดี๋ยวเราจะเห็นชัดเองนะครับ ว่ามันไม่เหมือนกัน อ่า เพราะว่าถ้าเราลองมองนี่มันจะเห็น center ที่เขาทำมาใหม่เป็นเหมือน center skirt นะครับ หรือก็คือเป็น ถ้าตามชื่อที่เขาตั้งไว้ก็คือ ยู เอฟ โอ นะครับ เป็น ยู เอฟ โอ design ซึ่งเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนิดนึง First impression คือ อ่ะ มันหนักกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่านิดเดียวไม่ได้มีผลขนาดนั้น คืออันนี้มันก็หนักขึ้นจากสต็อกอยู่แล้ว GAN สิบห้า ผมใส่น้ำยาหนืดนะครับ มันก็หนักขึ้นนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยก็ยังหนักกว่าที่ lube แล้วนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา first turn กันเลยแล้วกันนะครับ โอเคโอ้โหผมตื่นเต้นมากเลยกับลูกนี้พวกผมแบบรู้สึกว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ GAN เลย อ่ะ ไปกันเลยนะครับผม เฮ้ย ว้าว อะไรนี่มัน feel แบบ นี่คือ GAN จริงๆใช่ไหม คือมันยังมีความเป็นพลาสติก GAN อยู่นะครับ แต่ว่า คือมันไม่เหมือน สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เลยอะเท่าที่ผมรู้สึกได้ คือมันแค่มี feel ที่ความเป็น GAN อย่างเดียวตอนนี้ แต่ว่า catching มันแทบไม่มีเลยครับ ตั้งแต่แกะกล่อง ซึ่งเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างดีเลยนะ โหแล้วมันแบบมันสแปมได้สนุกมากเลยลูกเนี้ยคือผมบอกไม่ถูกเลยนะครับว่า feel นี้มันเป็นยังไงแต่ว่า ผมประทับใจมากเลยอะคือลูกมันแบบดีมากๆเลย แบบมันคือ feel ที่แบบ ไม่เคยสัมผัสบนรูบิก GAN มาก่อน แต่ว่าโอเคผมชอบมากเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูชิ้นความแตกต่างอันนี้หนึ่งนี่คือ GAN สิบห้านะครับ อยู่ฝั่งซ้าย และนี่ก็คือ GAN สิบหก maglev Max นะครับ อ่า corner ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าไม่มากมาย อ่าแต่ว่าที่ชัดเนี่ยคือ edge นะครับ edge ทำเป็นร่องนะครับ ซึ่งอันเนี้ยดีไซน์ใหม่เลยทั้งชิ้น เพราะปกติ edge ของ GAN จะค่อนข้างแฟลตลงไปแบบแบนๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ผมว่ามันมันจำเป็น เพราะว่าถ้าเกิดเขาเพิ่ม center skirt ขึ้นมาที่เป็น ยู เอฟ โอ design เงี้ย มันจะได้เข้าร่องกันพอดีท่านทำให้ผมมั่นใจว่ามัน flow ขึ้นเพราะเหตุผลนี้ด้วย เพราะว่ามันไม่มีความคือบนรูบิกเก่าอะครับ ถ้าผมสันนิษฐานก็คือที่มันยังมี catching อะไรพวกนี้ได้คือมันไม่มีความ flexible ก็คือไม่มี track มาทำให้มัน smooth มากกว่าเดิม อ่า นี่คือสันนิษฐาน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแบบถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมแต่ว่าจากการหมุนแบบ first turn แล้วเนี่ย ผมคิดว่ามีความเกี่ยวข้องสูงมาก ครับ โอเค ค่อนข้างประทับใจเลย ตอนนี้พูดไม่ถูกเลยครับ แบบยังไม่อยากไป loop อะไร อยากลองเล่นไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็แกะยากด้วย ผมว่ามันค่อนข้างกันป๊อปได้ดีขึ้นด้วยนะ สำหรับตอนนี้ผมว่ารูบิกมันค่อนข้างไวกว่าที่ผมชอบนะครับ แต่ว่าผมจะลองเล่นแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าแล้วก็ setting จะยังยังไม่ลองปรับดู เพราะว่าผมจะลองแบบว่า ให้มันแบบ break in พอดีก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปปรับดูนะครับ อ่า ซึ่งเดี๋ยวอันนั้นจะเป็นคลิปต่อไป ซึ่งจะอยู่ในรีวิวเต็มแน่นอนนะครับ อันนี้มาแน่นอนรีวิวเต็มนะ เพราะว่าประทับใจมาก first impression นี่คือสุดยอดมากเลย โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิด ใครมีข้อสงสัยอะไรอยากถาม ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปลอง test แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวเต็ม แล้วก็เดี๋ยวเอาไปใช้แข่งด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะได้แข่งเดือนหน้า อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูว่าผมจะใช้แข่งแล้วเวลาจะเป็นยังไงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย